สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROV Mania เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู carry ตัวใหม่กันนะคะ Erin นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะทำยังไงนะคะ ถึงจะได้ carry ตัวนี้เนาะ มองไปรอบๆข้าง เหมือนฉันจะหนีมาจากป่า Golden Forest ได้แล้วสินะ โอเคนะคะสำหรับนะคะ Erin นะคะ เขาจะแจกเป็นฮีโร่ด้วยนะคะ มีลิเลียนา เวเรส รูอี้ แล้วก็ฟอเรนนะคะ โอ้ ทุกคนนะคะ 4 ตัวนี้เป็น 4 ตัวที่จะมี skin ใหม่เร็วๆนี้นะคะ ที่เป็น skin ของอะไรคะ skin ตรุษจีนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับของนะคะ เพื่อที่จะได้ carry ตัวนี้เนาะ ดูตรงนี้นะคะ ตรงที่แอดวงไว้ตรงนี้นะ รวบรวมใบไม้ทองคำ ล็อกอินรายวันนะคะ ก็จะได้ 40 ใบเลยนะคะ แอดล็อกอินแล้วนะคะ แอดก็จะกดรับเลย ต่อไปนะคะจำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจัดอันดับนะคะ ก็จะได้มา 20 ใบนะคะสำหรับคนที่จะทำภารกิจนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ 5v5 ก็คือตรงนี้นะคะนี่ทำลายป้อมนะคะ 5 ป้อมนะคะ ก็จะได้ 10 ใบนะคะ ส่วน 60 ใบนี้นะคะ คือการจำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 นะคะ มุมโหมด 55 นะคะ หรือจัดอันดับ 5 เกมนะคะ ก็จะได้นะคะ ถ้าเราได้ครบแล้วนะคะ ถ้าเราไม่กดรับตรงนี้ทีละอันนะคะ ให้เรากดคำว่ารับทั้งหมดนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกดนะคะ รับของด้วยนะคะ เป็นการสำรวจของ Erin นะคะนะคะ ตอนนี้แอดได้มาเท่าไหร่แล้ว40 ใบเนาะ ถ้าเราได้ครบนะคะ 100 ใบนะคะ เราก็จะได้ฮีโร่ใหม่ฟรีเนาะ อุ๊ยทุกคน นี่ดูสิเนี่ย มีการปรับพื้นที่ป่า ปรับ skill นะคะ แล้วก็ Remake Hero นะคะ ทำไมตรง Remake Hero ถึงเป็นรูปของ Sanis ก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไปดูเรื่องราวของ Erin กันดีกว่านะคะ เอย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือป่า Shadow Forest หรือเปล่านะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือป่า Shadow Forest หรือเปล่านะ มองไปรอบๆข้างเหมือนฉันจะหนีมาจากป่า Golden Forest ได้แล้วสินะ อายานะคะ โอ้ เขาเห็นฉันแล้ว รีบไปซ่อนตัวดีกว่า Erin สังเกตเห็นบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ Erin นั่นใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้น Erin รีบพุ่งไปยังที่มาของเสียง ท้องเป็นกระรอกพูดได้ Erin จับอาญาและคว้าตัวเธอเอาไว้ อาญาพูดว่า เธอเป็นใครน่ะ มาทำอะไรที่ป่าแห่งนี้ ฉันชื่อ Erin ฉันกำลังหลงทางที่ป่าแห่งนี้อยู่น่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม Erin ปล่อยอาญาลง นะคะ ก็ จบลงไปเนาะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปตามนะคะ แครี่ตัวใหม่นะคะ สวยงามเวอร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วนะคะ สำหรับกิจใหม่รับฮีโร่แครี่ตัวใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามมาจนถึงคลิปล่าสุดนะคะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย